ศาสนาคริสต์ ประวัติของศาสนาคริสต์
ประวัติของศาสนาคริสต์ คริสตศาสนามีต้นกำเนิดจากศาสนายูดาห์ ถูกรบกวนรุกรานจากชาติอื่นและมีภัยอันตรายเกิดขึ้น พวกเจ้าราตรีจึงสร้างหลักใหม่เรียกว่า เมสสิยานิก ซึ่งแปลว่าผู้ช่วยปลดเปลื้องทุกข์ภัย ศาสดาของคริสตศาสนาคือพระเยซู เป็นชาวยิว บิดาของพระเยซูเป็นช่างไม้ชื่อโยเซฟ มารดาชื่อมารี ในคัมภีร์ไบเบิลกล่าวไว้ว่า มารีผู้เป็นมารดานั้น เป็นผู้หญิงพรหมจารี แต่ตั้งครรภ์โดยอานุภาพของพระเป็นเจ้า เมื่อพระเยซูมีพระชนมายุ 30 พรรษา พระองค์ได้พบกับจอห์นหรือนักบุญโยฮัน และได้รับศีลจุ่มหรือศีลล้างบาป นอกจากนี้ถือได้ว่าเป็นการประกาศศาสนาใหม่คือ คริสตศาสนาซึ่งมีพระเจ้าโอวา และมีศาสดาคือพระเยซูคริสต์ เมื่อพระองค์ประกาศศาสนาได้ 3 ปี พวกศาสนาอาจารย์เดิมเห็นว่าใส่ความและฟ้องร้องต่อทางการ พระเยซูสิ้นพระชนม์เมื่อพระชนมายุ 33 พรรษา หลังจากพระเยซูสิ้นพระชนม์แล้ว ประมาณ 15 ปี นักบุญเปาโลได้สร้างโบสถ์แห่งแรก เพื่อให้สอนธรรมะที่เมืองอันติโกโคส ประเทศกรีก นิกายของศาสนาคริสต์แบ่งออกเป็น 3 นิกายคือ 1. นิกายโรมันคาทอลิก 2. นิกายออร์โธดอกซ์ 3. นิกายโปรเตสแตนต์
คัมภีร์ คัมภีร์ของศาสนาคริสต์ เรียกว่า คัมภีร์ไบเบิล แบ่งเป็นสองภาค ดังนี้ 1. คัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม กล่าวถึงความเป็นมาของจักรวาล มนุษยชาติ ประวัติชนชาติยิว 2. คัมภีร์พันธสัญญาใหม่ ประกอบด้วยหนังสือและข้อเขียนในลักษณะจดหมาย ซึ่งกล่าวถึงประวัติศาสตร์และคำสอนของพระเยซูคริสต์ แบ่งเป็นสี่หมวด คือ 2.1 พระวรสาร พรรณนาประวัติชีวิตและการเทศนาสั่งสอนธรรมของพระเยซูคริสต์ 2.2 พระบัญญัติ กล่าวถึงกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องกิจกรรมเผยแผ่ศาสนา 2.3 จดหมายเหตุ บันทึกเหตุการณ์และกิจกรรมของนักบุญเปาโลและสาวกคนอื่นๆ 2.4 วิวรณ์ กล่าวถึงการแสดงตนของเทพกาเบรียล หลักธรรม แบ่งเป็นสามประเด็นสำคัญ คือ 1. หลักตรีเอกานุภาพ หลักคำสอนเรื่องตรีเอกภาพ หมายความว่ามีพระเจ้าหนึ่งเดียวที่ดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ในฐานะบุคคลที่แตกต่างกันสามบุคคล คือ พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ กล่าวอีกนัยหนึ่ง พระเจ้าคือหนึ่งเดียวในสาระสำคัญและสามบุคคลในบุคคล คำจำกัดความเหล่านี้แสดงถึงความจริงสำคัญสามประการ พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ 2. หลักความรัก ความรักเป็นคุณลักษณะสำคัญประการหนึ่งของพระผู้เป็นเจ้า และผู้ปรารถนาจะเป็นบุตรของพระผู้เป็นเจ้าควรแสดงให้เห็นคนที่เปี่ยมด้วยความรักของพระผู้เป็นเจ้าจะไม่พอใจเพียงแค่เป็นพรแก่ครอบครัวตนเท่านั้น แต่จะขยายขอบเขตไปทั่วโลก เพราะเขาปรารถนาจะเป็นพรแก่เผ่าพันธุ์ทั้งสิ้นของมนุษย์ 3. อาณาจักรพระเป็นเจ้า อาณาจักรของพระเป็นเจ้า ศัพท์ราชบัณฑิตยสถาน หรือพระอาณาจักรของพระเจ้า ศัพท์คาทอลิก หรือแผ่นดินของพระเจ้า โปรเตสแตนต์ หมายถึงพระอำนาจของพระเป็นเจ้าในการปกครองทุกสิ่งโดยตลอดชั่วนิรันดร์ พิธีกรรม ในศาสนาคริสต์เรียกว่าศีลศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีทั้งเจ็ดศีล คือ 1. ศีลล้างบาป 2. ศีลกำลัง 3. ศีลอภัยบาป 4. ศีลมหาสนิท 5. ศีลเจิมคนไข้ 6. ศีลสมรส 7. ศีลบวช หรือศีลอนุกรม
พระบัญญัติ10ประการ ข้อที่1นมัสการพระเจ้าเพียงผู้เดียว ข้อที่2อย่าไหว้หรือทำรูปเคารพ ข้อที่3อย่าเอ่ยนามพระเจ้าในเรื่องที่ไม่สมควร ข้อที่4จงถือวันสะบาโต ข้อที่5นับถือพระบิดามารดา ข้อที่6อย่าฆ่าคน ข้อที่7อย่าเล่นชู้ ข้อที่8อย่าลักขโมย ข้อที่9อย่าเป็นพยานเท็จให้ผู้อื่น ข้อที่10อย่าโลภ หลักตรีเอกานุภาพ